เดี๋ยวจะให้น้องตั้มเล่าการเดินทางว่าพออาจารย์หมอโยนโจทย์เข้ามาน้องตั้มต้องทำอะไรอีกบ้างคะ
ครับผมหลังจากได้รับโจทย์มานะครับก็ต้องดีไซน์การทดลองแหละไม่ใช่ว่าหาสารสกัดเสร็จแล้วจบผลิตเลยไม่ใช่ครับก็เราก็จะต้องหากลุ่มอาสาสมัครอะครับที่มีปัญหาเหล่านี้จริงๆนะครับทั้ง
ค่ะ
ทดลองภายในโรงพยาบาลเองอาสาสมัครจากพี่นุ้ยคุณหมอหรือแม้กระทั่งพนักงานในโรงงานยาอินไทยเองครับ
ใช่ค่ะตอนนี้พนักงานก็ผม
อืม ผม
ดกผมฟูกันทุกคน
<laughs> ครับผมก็ได้อาสาสมัครมาประมาณ 40 คนครับพี่นุ้ยโดยที่เราจะแบ่งกลุ่มละ
ค่ะ
20 คน 20 คนนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็จะให้ทาง
ค่ะ
RD เนี่ยขึ้นตัวอย่างโดยที่ใส่สารสำคัญจริงๆเลยนะครับทั้ง ingredient ทั้งสูตรเนี่ยเป็นของจริงตามที่ขึ้นทะเบียนได้เลขจดแจ้งอย.มานะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะใช้ตัวอย่างหลอกเราเรียกว่าตัวอย่างหลอกนะครับก็คือจะขึ้นแค่ตัวทำละลายจะไม่ใส่สารสำคัญแล้วก็ให้ทั้งสองกลุ่มเนี้ยลองทดลอง
อืม
test กันโดยที่เราจะไม่ได้บอกว่า
ใส่ไม่ใส่
ใส่กับไม่ใส่
ค่ะ
อ่า
ถูกต้องครับก็
ค่ะ
test เป็นระยะเวลาประมาณ2เดือนแล้วทีนี้เราก็มาวัดผลพารามิเตอร์อะไรมั่งที่เราจะวัดผล
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือผลความพึงพอใจครับก็ใช้การสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่2ก็จะวัดการหลุดร่วงของเส้นผมครับก็จะให้ผู้ที่ทดสอบใช้ฮะอาจจะรบกวนเขานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปนับเส้นผมซิว่า
ร่วงเท่าไหร่
ร่วงเท่าไหร่เช่นโดยปกติเวลาผู้หญิงหรือผู้ชายสระผมอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า
ผมมันก็จะติดมือมาอยู่แล้ว
ใส่ติดมือแล้วก็ติดอยู่ในตะแกรง
ค่ะ
ใช่ใช่ครับก็ถ้ามันอัตราการหลุดร่วงเนี่ยลดน้อยลงก็ให้รายงานผลนั้นมาครับผม
อ่า
ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราพบว่ามากกว่า 45% ครับมีความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์นี้หลังจากการใช้งานไปประมาณ2เดือนครับ